เรื่องแรกเลยไปที่เยอรมนีหนูนานะคะ
ค่ะ
เกิดเหตุกราดยิงอ่ะมีผู้เสียชีวิต แล้วก็คาดว่ามือปืนเนี่ยนะคะจะปลิดชีพตัวเอง
อืม ค่ะ
รวมอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตนี้ด้วย ก็คือเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาหนูนา ประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ
ตามเวลาท้องถิ่นของเยอรมนีเนี่ยเขามีรับแจ้งเหตุขึ้นมาว่ามีการกราดยิงนะคะ ในโบสถ์แห่งหนึ่งในเขตครอสบอสเทลในเมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งพอมีการรับแจ้งนี้ปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็กรูเข้าไปเลยไปล้อมพื้นที่เอาไว้นะคะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ด้านโฆษกตำรวจฮัมบูร์กนะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยหนูนา เป็นโบสถ์เป็นลักษณะของอาคารอะสามชั้นด้วยกัน พบว่าชั้นล่างอะค่ะพอเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ก็เจอร่างผู้เสียชีวิต
อืม
แล้วก็เจอผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหลายรายเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาอีกหนึ่งนัด ดังมาจากชั้นบน
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะ จะเป็นเสียงที่ผู้ก่อเหตุเขายิงอะไรเพิ่มเติมหรือว่าปลิดชีพตัวเองหรือเปล่า
อืม
นะตำรวจก็เลยเข้าไปดูนะคะ แต่เนื่องจากว่าไม่พบว่ามีสัญญาณบ่งชี้ว่าผู้ก่อเหตุกำลังหลบหนี ก็อ่ะไว้ใจได้หนึ่งละคือแบบสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้ละ
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะผ่านไปห้วงเวลานั้นผ่านไปก็เข้าไปดู ก็เจอผู้ที่เสียชีวิตอะค่ะราวเจ็ด
อืม
ศพด้วยกันเจ็ดร่างหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นคนที่ก่อเหตุด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอนุนาก็เยอะนะแปดคนด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
อืม
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะรักษาต่อไป
ค่ะ โอ้โฮ
ก็สะเทือนขวัญนะหนูนาเข้าไปยิงใน่โบสถ์เลยนะเออส่วนแรงจูงใจหรืออะไรนี่ก็ทางสื่อต่างประเทศเขาไม่ได้มีการรายงานเพิ่มเติมตรงนี้นะ
ใช อืม ค่ะนะคะ
ค่ะ